สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้นะคะเราจะเตรียมต้นไม้นี้นะคะ ไปฝากขายที่ร้านค้าพอเพียงของโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ให้ชมก่อนนะคะ ต้นวาสนานะคะกำลังสวยงามมากนะคะ วาสนาสี่เดือนนะคะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะเตรียมวาสนาไปสี่กระถางนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นต้นกระถางนี้นะคะมีสามยอดเลยนะคะ ใครได้ไปเป็นเจ้าของนะ ก็จะดวงดีเฮงๆมากเลยนะคะ ส่วนกระถางนี้มีสองยอดนะคะ กระถางนี้สองยอด แล้วก็กระถางนี้สองยอดนะคะ ตอนนี้เรารดน้ำหลังรดน้ำให้เขานะคะ ทำความสะอาดใบเรียบร้อยแล้ว ส่วนสามกระถางนี้นะคะ เป็นกวักมรกตนะคะ กวักมรกตนี้ก็คือเราจะไม่เอาเปรียบลูกค้าเลยนะคะ คือตอนนี้นะคะเราก็จะล้างกระถางนะคะ แล้วก็จะเติมดินนะคะ ดินนี้นะคะที่เราผสมปุ๋ยคอกนะคะ ผสมปุ๋ยคอก ผสมมะพร้าวสับนะคะ แล้วเราก็จะใส่ดินลงไปด้วยนะคะ คือกระถางเนี่ยเขาก็มีดินของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่เราจะใส่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ คนที่อยู่หออยู่คอนโดนะคะ อยู่ที่ทำงาน คนที่ไม่มีเวลาจะดูแลต้นไม้นะคะ ซื้อไปถึงนะคะ ตั้งแล้วรดน้ำอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเราเตรียมให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือเราต้องการชื่อของป้านาพันไม้นะคะ ไม้ของป้านาพันไม้นะคะ จะต้องมีคุณภาพนะคะ แล้วการที่เรานำไปขายนี้นะคะ ก็ขายในราคาที่ไม่แพงมากนะคะ เป็นไม้ที่เราขายในราคาที่ลูกค้ารับได้นะคะ ส่วนมากลูกค้าก็คือคนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะคะ บางท่านนะมาจากต่างจังหวัดไกลๆนะคะ เขาก็มาซื้อกันนะคะ มาจากภาคตะวันออกของประเทศไทย ภาคกลางตอนเหนือของประเทศไทยนะคะ เขาก็จะมาซื้อกันนะคะ ส่วนมากนะคะ ลูกค้าก็คือคนที่ชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันนะคะ แล้วก็อยู่ไกลๆนะคะ อันนี้ป้านาตั้งใจมากนะคะ ที่จะนำไปฝากลูกค้า ลูกค้าที่มีจิตใจงดงามทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ